กรอบมันมันกินกันกินกันกินมันทุกเม็ด โกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ด
กลับมาพบกันนะคะใน Thailand Weekly ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ ช่วง Weekly Mind จะพาคุณผู้ชมมาเปิดประสบการณ์ดีๆ และเรื่องราวที่น่าสนใจของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยค่ะ เป็นเรื่องของการสร้างความยั่งยืนให้เกิดขึ้นในชุมชน มีถึง 2 เรื่องด้วยกันนะคะ ติดตามได้เลยนะคะใน Weekly Mind ค่ะ
Weekly Mind.
การขับเคลื่อนหลักทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลให้ประสบความสำเร็จนั้น กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินการใน2ระดับคือระดับครัวเรือนรณรงค์ให้ทุกครัวเรือนปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารและระดับอาชีพคือการส่งเสริมให้เกิดการบริหารจัดการที่ดินเพื่อให้เกิดอาชีพที่ยั่งยืนซึ่งการขับเคลื่อนหลักทฤษฎีใหม่ตามหลักโคกหนองนาโมเดลให้ประสบความสำเร็จได้นั้นสิ่งสำคัญคือแสวงหาเครือข่ายองค์การภาคีในทุกหน่วยงานมาร่วมกันทำงานแบบบูรณาการอาศัยศักยภาพจุดแข็งของแต่ละหน่วยงานมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนด้วยการรวมพลังเอามื้อสามัคคีสร้างวิถีโคกหนองนาภายใต้แนวคิดหิ้วปิ่นโตไปเอามื้อถือจอบเสียมพลิกฟื้นแผ่นดินที่ให้ทุกคนได้ร่วมกันปลูกป่า5ระดับปลูกไม้3อย่างประโยชน์4อย่างพร้อมห่มดินด้วยฟาง แห้งชามด้วยปุ๋ยคอกน้ำชามด้วยน้ำหมักชีวภาพโดยการออกแบบใช้องค์ความรู้ภูมิสังคมตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่
โครงการของกรมพัฒนาชุมชนเนี่ยเราบอกว่าเราจะทำพื้นที่ต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต นั่นหมายถึงว่าเราต้องเข้าใจคนที่อยู่ คนที่จะมาใช้ แล้วเราจะพัฒนาคุณภาพชีวิตไปด้านไหน เราต้องสื่อสารกับเขา แล้วเอาโจทย์ตรงนั้นเป็นตัวกำหนดปัญหา มันไม่ใช่มิติแค่ออกแบบโคกหนองนา ด้วยการขุดการปลูกอย่างเดียวนะคะ วันนี้เราสามารถทำต่อยอดได้มากกว่านั้นนะถ้าทุกคนเข้าใจนะคะ งานศาสตร์พระราชานะคะ เศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็เกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยจะสามารถช่วยประเทศได้มาก
ซึ่งที่ผ่านมากรมการพัฒนาชุมชนได้จัดกิจกรรมเอามื้อสามัคคีขึ้นทั่วทุกภูมิภาคเพื่อเป็นการเปิดพื้นที่สร้างครัวเรือนตัวอย่างที่มีการดำเนินงานตามรูปแบบโคกหนองนาโมเดลบริหารจัดการพื้นที่อย่างน้อยหมู่บ้านละ1ครอบครัวสร้างการเรียนรู้ปรับประยุกต์ใช้รูปแบบตามภูมิสังคมและพัฒนาพื้นที่ของตนเองจนกลายเป็นตัวอย่างความสำเร็จขยายผลสู่พื้นที่อื่นต่อไป
คืออาจารย์มองนะคะเรื่องของ ความยั่งยืนนะคะทำอย่างไรงานของ ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยจะก้าวไปนะคะสู่ระดับทุกคนนะคะทั้งสังคมชุมชนแล้วก็ทำให้โลกรู้จักพระองค์ท่านในฐานะผู้นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
การที่กรมการพัฒนาชุมชน พร้อมเครือข่ายมากมายทั่วประเทศ มาช่วยกันขับเคลื่อนเป็นพลังเกาะเกี่ยว เชื่อมร้อยกันตามโครงการ ทุกฝ่ายมุ่งมั่นที่จะดำเนินโครงการให้เกิดขึ้นจริงทำภาพจากจุดเล็กๆให้ต่อเนื่องเป็นภาพใหญ่ที่จะเป็นการวางรากฐานการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากของชุมชนให้แข็งแกร่งมุ่งหวังให้เกิดการแก้ปัญหาประเทศและปัญหาวิกฤตโลกใน3ประเด็นที่เป้าหมายของการพัฒนาอย่างยั่งยืนคือ ด้านน้ำด้านอาหารและด้านพลังงานสามารถเป็นที่พึ่งของประชาชนในประเทศได้อย่างยั่งยืนสืบไป
เรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่หรือว่าศาสตร์ของพระราชาเนี่ยมันน่าจะเป็นทางรอดที่จะทำให้ชาวบ้านเป็นเครื่องมือที่จะทำให้ชาวบ้านกับรัฐมีความเข้าใจกันมากขึ้นสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ1ชาวบ้านต้องมีความรู้เรื่องนี้เขาต้องมั่นใจว่าเมื่อเขาเปลี่ยนวิถีการผลิตการทำการเกษตรแบบเชิงเดี่ยวมาเป็นแบบ ใหม่แล้วนะเขาจะต้องมั่นใจว่า หนี้เขาต้องไม่เพิ่ม
งานของอาจารย์คิดนะคะเรียกว่าทำแบบ think local คือคิดเนี่ย act local แต่ think global เราต้องการตอบโจทย์นะคะงานออกแบบทั้งหมดเรื่องของอาหารน้ำพลังงานฉะนั้นงานออกแบบโคกหนองนาขั้น พื้นฐานบวกขั้นก้าวหน้าต้องไปด้วยกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการลงพื้นที่เพื่อสร้างเรื่องราวดีๆให้เกิดขึ้นในชุมชนของกรมการพัฒนาชุมชน มีเรื่องที่2ให้ตามกันต่อนะคะ รับชมได้เลยค่ะ